มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย
เมื่อกี้เราได้คุยกับทางฝั่งคุณม่อนไปแล้วทีนี้เป็นหน้าที่ของทางซุปตาที่จะไกล่เกลี่ยฝั่งคุณบิวบ้าง
ค่ะ
ผมจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่คุณม่อนเขาขอคือ เขาขอจอดเหมือนเดิม
มันไม่ได้ค่ะพี่มิกมันไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้ค่ะ
คือหนึ่งคันในบ้าน หนึ่งคันหน้าบ้านเขา แล้วก็หนึ่งคันหน้าบ้านคุณโดยเขาบอกว่าเขายินดีที่จะมาเลื่อนให้ทุกเมื่อ
ไม่คือพี่มิกบิวก็ไม่ได้ใจดำใจร้ายอะไรขนาดนั้นนะคะคือแต่บางทีอะอยากให้เห็นใจกันบ้างอะคือมันทุก
ครับ
อืม
วันก็ไม่ไหวไหมที่จะต้องไปเรียกคุณม่อนขยับรถให้หน่อยคุณม่อนคะเดี๋ยวบิวจะออกคุณม่อนคะเดี๋ยวบิวจะเข้ามันไม่ได้ค่ะพี่มิกมันทุกวันคือมันไม่
ใช่
คือ
ไหว
ใช่ใช่มันไม่ได้เข้าใจ
ขอถามหน่อยว่าไอ้ก่อนหน้านี้เขาเคยมาขอคุณไหมที่เขาจอดเหลื่อม
ใช่ค่ะ เขาไม่เคยพูดค่ะพี่มิกแล้วตัวบิวเองก็ไม่เคยไปว่าอะไรเขาเลยเพราะว่าตอนที่เรามีมอเตอร์ไซค์อะเราไม่ได้มีผลกระทบอะไรไงคะแต่เพราะว่าเรามีรถเราก็อยากจะเอามาจอดหน้าบ้านเรา
เพราะ มันยังสะดวกอยู่
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นก็มีปัญหาเรื่อยมาเลยค่ะ
คือเท่าที่ฟังตอนเริ่มรายการเนี่ยเหมือนคุณบิวจะบอกว่าจริงๆเราเคยสนิทกันด้วย
ใช่ค่ะก็เป็นเพื่อนบ้านใช่ค่ะ
ช่วงเข้ามาแรกๆเป็นเพื่อนกันคือเขาถึงเขาจอดหน้าบ้านเราเราก็ไม่ได้ happy หรอกแต่เราก็ไม่มีปัญหาก็ยอมได้
ใช่ค่ะ ใช่
สนิทกันเลยระดับไหนคะ
ก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่ว่าเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันดีกว่าค่ะเพราะว่า
ก็เดินก็ทักฮัลโหลอะไรอย่างนี้ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วเรื่องรถก็ให้มาจอดได้ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีผลกระทบอะไร
อืม
คุณใจกว้างมากนะเพราะว่า
ตอนนั้น
อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆคนสมัยนี้นะต่อให้เป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใช้ประตูบ้านเขาก็จะไปโวยวายบอกว่านี่คือพื้นที่ของฉัน
ใช่ ใช่อืม
พี่มิกลองคิดดูนะคะคือรถอะปกติในบ้านของเราเนี่ยที่หนูอยู่เนี่ยคือในบ้านมันจอดได้1คัน
อืม
ข้างนอกมันจอดได้อีกคันนึงแต่ถ้าจอด3คันเนี่ยจอดชิดๆกันเลยนะคะ
ถูกต้อง
ครึ่งคันของรถคันที่3เนี่ยก็จะเลยมาบ้านหน้าบ้านคนอื่น
ถูกต้อง
ทีเนี้ยมันมีวันหนึ่งหนูก็คือแบบกลับมาแล้วก็เห็นแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยอะวันนั้นน่ะเราก็เลยแบบไม่อยากเรียกเขาด้วย
แล้วคุณไปจอด
เราอยากมาแล้วเปิดประตูเข้าบ้านได้เลย
ใช่ค่ะหนูก็เลย
แล้วคุณไปจอดที่ไหน
จอดต่อเขาเลยแล้วพอหนูจะเข้านอน ข้างบ้านหนูอะที่ถัดไปอะเขาก็มากดกิ่งเรียกหนูว่า
สะเทือน
มาเลื่อนรถให้หน่อยเพราะเขาจะออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยหนูก็กลัวว่าต่อไปอะหนูจะมีปัญหากับบ้านถัดไปด้วย
มัน จะกลายเป็นโดมิโนไปเจอ
ใช่ค่ะแล้วทำไมหนูจะต้องมาเจอปัญหานี้อะทั้งที่แบบว่า
อืมอืม
เราก็มีสิทธิ์ไหมที่จะจอดตรงหน้าบ้านเรา
สิทธิ์นะมีแต่คุณม่อนก็ขอเอี่ยวด้วยนะสิครับถึงได้กลายเป็นปัญหาขึ้นมา
เคยคุยกันแบบว่าจับเข่าคุยกันเลยว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะจอดอย่างนี้เคยไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเคยคุยแล้วแต่คุยไม่รู้เรื่องค่ะเขากวนประสาทกันทั้งบ้านค่ะ
คือเขาก็พูดว่าก็เข้าไปสิเดี๋ยวเลื่อนให้เดี๋ยวเลื่อนให้เหมือนที่เขาพูดกับเราเมื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เขาใช้คำว่าเลื่อนให้ตลอด
กี้ไหม
เลื่อนให้แต่บางครั้งมันช้าไงคะบางทีหนูก็แบบรอไม่ได้บางทีมันรอไม่ได้
ทุกวันนี้ก่อนมารายการนี้เขาก็ต้องเลื่อนให้ถูกไหม
ถูกต้อง
เอาจริงๆโบลิ่งเห็นใจคุณบิวมากเลยนะเราโบลิ่งก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเราอะเราคงไม่ไปจอดหน้าบ้านคนอื่นแบบเนี้ยแต่ทีเนี้ยในเมื่อเขาก็ยืนยันว่าความจำเป็นเขาอะ3คัน1คันในบ้าน1คันหน้าบ้านเขาแล้วอีก1คันอะเขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องจอดหน้าบ้านคุณบิวจริงๆแล้วเมื่อกี้เขาพูดมาคำนึงว่าจริงๆไม่ได้ตลอดไปค่ะแค่ช่วงเดียวที่พี่สาวเขามาอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมที่เราจะยอมช่วยเขาหน่อยในช่วงเวลาแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่ง โบลิ่งเข้าใจคุณบิวนะแต่ว่าในเมื่อเขาไม่ยอมแล้วเราต้องพยายามไกล่เกลี่ยเราก็อยากจะหาข้อเสนอตรงกลางถ้ามันเป็นแค่ช่วง
ค่ะ
คือผมเชื่อว่าสิ่งที่น้องโบลิ่งกำลังพูดอยู่คือเขาไม่อยากเสนออย่างนี้หรอกเขารู้
เดียว อา
ค่ะ
ว่าคุณมีสิทธิ์เต็มที่
ใช่
ใช่
อย่างที่พี่โบลิ่งบอกว่า
ๆอืม
เขาขอจอดอีกสัก2 เดือนแล้วทำไมใน2 เดือนนั้นเขาไม่เอารถเขาไปจอดที่อู่ล่ะคะเขาก็เปิดอู่อยู่หน้าหมู่บ้าน
จริงด้วย ถ้าคุณม่อนยอมเอารถคันหนึ่งไปจอดที่อู่อย่างที่คุณบิวว่า ปัญหานี้ก็ไม่เกิด ซุปตาคงต้องช่วยไกล่เกลี่ยให้ได้
พี่ก็เข้าใจทั้งโบลิ่งคือโบลิ่งพยายามหาทางออกว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่จะแบบทนต่อ เรื่องก็อาจจะจบเพราะว่าเขาบอกว่าพี่สาวเขาอาจจะอยู่ไม่นาน
อืม
ตอนนี้มีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยจริงๆไม่มั่นใจ
ประเด็นนี้ใช่ไหม
เพราะว่าตอนวันนี้สายตาคนดูเนี่ยคุณเป็นนางเอกสวยๆเลยให้ตามอนเนี่ยเป็นตัวผู้ร้ายหน่อยเอาผู้ร้ายเลยนี่ตามอนมันไม่อยู่นะนี่พูดตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตามอนยืนการกระต่ายขาเดียวเนี่ย เราเคลียร์ไม่จบนะไม่รู้จะเอายัง่ไงแล้วกันเนี้ย
ใช มีอีกประเด็นหนึ่งที่โบลิ่งเป็นห่วงด้วยค่ะคือจริงๆแล้วอะโบลิ่งว่าคุณม่อนเขารู้สึกว่าคุณบิวกลั่นแกล้งเขา
เออ
ประเด็นเนี้ย
เขาไม่ได้มองในมุมของคุณบิวเลยอ่ะ
ที่เหมือนติดอยู่ในใจเขาเขาก็เลยเหมือนยืนยันว่าก็ไม่ยอมอะก็ทำไมเคยให้จอดได้แล้วทำไมวันนี้มาแกล้งเขา
ถ้าเขาคิดแบบนี้หนูก็คิดว่าเรื่องมันเล็กมากเลยนะคะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะหนูก็ใช้มอเตอร์ไซค์ตอนนั้นยังไม่ได้ออกรถนะคะ
อืม อืม
ก็ใช้มอเตอร์ไซค์หนูก็ออกไปทำธุระข้างนอกมาแล้วก็มาจอดไว้หน้าบ้านแล้วเข้าไปทำธุระในบ้าน กะว่าเราทำธุระในบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาขยับรถให้ใช่ค่ะหน้าบ้านเราตรงที่เขาเคยจอดเลยค่ะมอเตอร์ไซค์หนูจอด
นี่คือหน้าบ้านเรา ครับ
เป็นที่จอดประจำเขา
ตรงนั้น ใช่ค่ะแล้วเขาออกไปข้างนอกมาไปธุระมากลับมาเขาก็มาโวยวายอะค่ะว่าแบบทำไมมอเตอร์ไซค์คันเดียวคุณเอาเข้าไปจอดในบ้านไม่ได้อะ เราก็บอกเฮ้ยเราลืมนะเราแบบไม่ได้ตั้งใจแกล้งเขาก็หาว่าเรากลั่นแกล้งเขาแล้วหนูต้องตอบเขาว่าอะไรอะค่ะตอนนั้น
โอ้โห โหดร้ายนะ
อันนั้นคือจุดแรกที่ทะเลาะกัน
ใช่ค่ะก็เลยมีปากเสียงกันตรงนั้นก็
อันนี้คือ ก่อนซื้อรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก่อนซื้อรถ
ก่อนซื้อรถนานไหมคะ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้นะคะ
นี่ไงคือเกิดเหตุการณ์มอไซค์แล้วเขาคิดว่าแกล้งเขาแล้วถัดเดือนถัดไปซื้อรถอีกเขาก็คิดว่าแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาแบบ
อันนี้ต้องเคลียร์
ไม่แต่จริงๆมันคิดว่าแกล้งไม่ได้มันคือหน้าบ้านเขา
ไม่ยอมฟังเหตุผลน่ะ ใช่ หนูเข้าใจพี่มิก
เคยไปคุยกับนิติแล้วค่ะแต่นิติเขาก็บอกว่ามันเป็นที่สาธารณะนะก็ต้องแบ่งๆกันจอดแต่ซึ่งตัวเขาอะเขาคิดว่าเขาไม่ผิดไงเขามีสิทธิ์จอดแล้วคือหนูทำไงหนูทำอะไรไม่ได้หรอทั้งๆที่หนูเป็นเจ้าของบ้านหนู
อืม
จริงๆนิติควรจะไปคุยนะเพราะว่าจอดได้แต่ห้าม
ก็ต้องมีสิทธิ์ไง
คุณบิวคะ
มาขวางหน้าประตูบ้าน
คุณบิวจอดหน้าบ้านคุณม่อนเลยค่ะ
อย่าครับทะเลาะกันแน่นอนฮะ
ใจเย็นๆโบลิ่ง ขืนแรงมาแรงไป ดูท่าคุณม่อนน่าจะแรงคืนแน่นอน ปัญหานี้คงต้องหาทางไกล่เกลี่ยกับคุณม่อนใหม่
หนูว่าเขาไม่ยอมหรอกค่ะพี่โบลิ่ง
จอดเลย
คุณเคยไปจอดหน้าบ้านเขาไหม
ไม่เคยค่ะเพราะว่าแบบรถเขามันก็เต็มบ้านเขาแล้วหนูจะไปจอดได้ยังไง
อยากเอาประเด็นเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่เขาเคยเข้าใจคุณผิดเนี่ยเคลียร์ตรงนี้
อืม อืม
ลุงอยากให้บิวเนี่ยนะบอกเขาว่าวันนั้นไม่ได้แกล้งจริงๆนะ
เออ
วันนั้นไม่ได้แกล้งจริงตั้งใจจะออกมา
เผื่ออะไรมันดีขึ้นได้ไหม
อยากให้เคลียร์อันนี้ก่อน
ค่ะ
ถ้าเคลียร์อันนี้ได้เนี่ยเผื่อมันมีปมอะไรที่จะช่วยได้
เราก็บอกเขาด้วยว่ารถที่ซื้อมาใหม่อ่ะ
ไม่ได้ซื้อมาเพื่อแกล้ง
ไม่ได้ซื้อมาเพื่อแกล้งไม่มีใครทำแบบนั้น
ใช่ อยากได้มานานแล้วรถเนี่ยแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ใช้
เพิ่งมีเงินซื้อ
พูดเลยเพราะคุณต้องไปทำงานไกล
จริงๆ
บิวทำงานไกลขึ้นค่ะบิวก็เลยต้องซื้อเพราะว่าแบบเรานั่งมอเตอร์ไซค์
ขึ้น อ่ะ
มนุษย์มันต้องเจริญมนุษย์มัน
ทุกวันมันไกลอ่ะมันอันตราย
งั้นเดี๋ยวลองดู
ต้องโตขึ้นจากมอเตอร์ไซค์ต้องเป็นรถเก๋ง
ถามเลยเขาบอกว่าเขาขอจอดที่เดิมเหมือนเดิมทุกอย่างคุณยอมไหม
ไม่คุณบิวตอบไปเลยแต่ดูสีหน้าแล้วเหมือนคุณบิวก็อยากจะจบปัญหากับคุณม่อนแต่ก็ยังไม่รู้จะทำยังไงคงต้องให้ซุปตาช่วยกันไกล่เกลี่ย
ไม่ยอม
ใช่ค่ะยังไงหนูก็ไม่ยอม
แล้วหนูต้องการอะไรลูก
หนูต้องการเอารถหนูมาจอดไว้หน้าบ้านตัวเองโดยที่หนูไม่ต้องไปมีปัญหากับใคร
ซึ่งจริงๆพี่สามารถสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าสิ่งที่หนูต้องการน่ะหนูอยากจอดรถในบ้านหนูแต่ไม่ให้เขามาขวางหน้าบ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะมันปลอดภัยกว่านะรถเราอยู่ในบ้านเราเองล็อกประตูถูกไหมแต่คือเมื่อเราเอาเข้าบ้านเขาก็จะมาจอดขวาง
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
จอดหน้าบ้าน
ทรัพย์สินที่อุตส่าห์ซื้อมา ต้องไปโยนทิ้งไว้หน้าบ้าน เพื่อกักที่ไม่ให้มีปัญหาทั้งที่อยากจอดในบ้านตัวเอง
ใช่ค่ะ
สรุปคืออยากจอดในบ้านตัวเองโดยที่ไม่ให้เขามาจอดข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ความต้องการของคุณบิวก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรซุปตาคงต้องให้คุณม่อนมาคุยต่อหน้าอีกครั้ง
รถคันเดียวทำไมไม่เอาเข้าไปผมก็เลยโมโหโวยวายนิดหน่อย
เราเถียงไม่ออกเลยพี่มิก
แต่คุณม่อนบอกโบเล่เองนะว่าเป็นที่สาธารณะถ้าเขามาถึงก่อนเขาก็จอดก่อนได้นี่ไงมันขัดแย้งกันอยู่คำว่าสาธารณะกับของผมไง
คู่ต่อไปเป็นโบลิ่งกับคุณม่อนครับ
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย